สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะ วันนี้มาเก็บดอกขจรนะคะไปผัดให้น้องเดฟนะคะในวันกักตัว นี่นะคะดอกขจร รู้จักไหมคะเนี่ย ขจรนะคะ เก็บไปผัดนะคะผัดไข่ หรือว่าผัดหมูน้องเดฟบอกว่าให้ใส่หมูนะคะ อันนี้เพิ่งมานะคะ ยอดก็เก็บนะคะ อร่อยเหมือนกัน ดอกขจรบางพื้นที่เขาจะเรียกว่าดอกสลิดหรือเปล่านะคะ ก็เยอะอยู่นะคะนี่ นี่นะคะ ดอกบานนะคะ ยอดอ่อนก็ใช่อร่อยนะคะยอดอ่อนๆผัดทั้งยอดทั้งดอกเลยนะคะ เก็บดอกขจรนะคะ จะให้ดูต้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะปลูกใส่กระถางนะคะ เป็น ต้นขจรนะคะของ พี่สะใภ้เองนะคะแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ปลูกนะคะ สวยงามมากอร่อยด้วยนะคะมีประโยชน์มากมาย นี่นะคะ กินก็อร่อยนะคะ โอ้โห นี่เลย โอ้โหนี่นะคะ โอ้ย เยอะแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าท่านใดไม่เคยเห็นนะคะ จะเป็นเครือนะคะ อันนี้จะเป็น ช่อดอกพึ่ง ออกใหม่นะคะ จะเป็นจุ่มๆนะคะ ยอด อร่อย ดอกก็อร่อยนะคะ นี่ช่อดอกกำลังจะบานนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามันบานนะคะ นี่คือยอด ขจรอวบๆนะคะ น่าจะพอแล้วนะคะ ก็ไปผัดกันนะคะ ไปตามไปดูนะคะ วิธีผัดง่ายๆนะคะ ผัดดอกขจรยอดขจรนะคะ กลับบ้านกันนะคะมะเขือก็เยอะแยะ ค่ะมาค่ะมาผัด ขจรผัดไข่กันนะคะ ก็จะตั้งหม้อนะคะ กระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็มีดอกขจรนะคะ จรล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเทียม ไข่แล้วก็หมูนะคะ น้องเล็บจะ ให้ใส่หมูด้วยนะคะ หม้อเดือดก็จะใส่ กระเทียมลงไปนะคะ ได้กลิ่นหอมกระเทียมแล้ว ตามด้วยหมูนะคะ ก็ใช้ไฟกลางนะคะ แรกก็ไฟแรงอยู่ ก็ใช้ไฟกลาง ผัดรวน ให้หมู สุกนะคะ ตามด้วยไข่นะคะ ใส่ ใส่ไข่สองฟองนะคะ ทำอาหารให้คนป่วยนะคะน้องเล็ก นะคะ เมนูนี้ก็ ขจร ผัดหมู ผัดไข่นะคะ เราก็จะมา ปรุงรสกันก่อนนะคะ ก็มี ชูรสนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ ซอสนะคะ ที่ เหยาะๆลงไปนะคะ ตามความชอบนะคะตามด้วย ซอสหอยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะใส่ ลงไปนะคะ ใส่ดอกขจรนะคะ ลงไปผัดนะคะ มีทั้งยอดทั้งดอกนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ได้ผัดนานนะคะขจร ผัดพอให้ดอกขจร นุ่มนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสุกแล้วนะคะเมนูนี้นะคะขจรผัดหมูไข่นะคะเมนูสำหรับคนป่วยน้องเดฟนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ